ฝ่าบาท ก็พักอยู่ตรงนั้น เจ้าทำตามที่พวกเราบอกก็พอเข้าไปดูสักแวบดูแวบเดียวแล้วกลับมาหาข้าแล้วข้าจะส่งเจ้ากลับไป
เข้าใจแล้ว เจ้าจะไปไหนเหรอ
ข้าจะไปดูเย่ชิงอวี่สักหน่อยข้ากลัวเขาล้มสมองมีปัญหา
<laughs> สมองเขามีปัญหานานแล้วล่ะไม่งั้นจะมาชอบเจ้าได้ไง
เว้ย
อืม
ฮ่า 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 ให้มันคล่องแคล่วกันหน่อย กระฉับกระเฉงหน่อยสิ แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าตั้งใจหน่อย
ซ้อมต่อไป
ฮ่า
บาดแผลเจ้าเป็นยังไงบ้างแล้ว
ฮ่า
ไม่เป็นอะไรมากแล้วขอบใจเจ้ามาก
ฮ่า ออกแรงหน่อยออกแรงหน่อย
เจ้ามาได้เวลาพอดีเพิ่งมีเรื่องน่าปวดหัวมาเลย
ฮ่า ฮ่า ฮ่า
หัวหน้าเทียนหลานหัวหน้าเทียนหลาน
เมื่อก่อนข้าเคยสอนพวกเจ้ายังไงนี่เพิ่งผ่านมากี่วันพวกเจ้าก็ลืมเกลี้ยงซะแล้วเหรอ ข้าไม่สนว่าเมื่อก่อนพวกเจ้าจะจำแลงกายเป็นปีศาจอันใดหลงผิดขึ้นเรือมาแล้วข้ายังต้องเก็บหางจิ้งจอกเจียมเนื้อเจียมตัว หากพวกเจ้าทำตัวแบบนี้ต่อไประวังจะถูกฝ่าบาทของพวกเราฆ่าปีศาจชิงตานเอาละ
ฝ่าบาท
จอมมารน้อยนี่ดูท่าทางยังสดชื่นดีนะ
เรื่องที่มอบให้เจ้าทำเจ้าทำไปถึงไหนแล้ว
เดาว่าน่าจะบาดเจ็บไม่มากน่าจะหายดีแล้วมั้ง
ว่ามา
ทูลฝ่าบาทพะยะค่ะ
ยังดีที่เขาไม่เป็นอะไร แต่ทำไมหัวข้าถึงได้หนักแบบนี้นะ
หากมีสิ่งใดผิดปกติ เสียงแปลกๆอันใด วันนี้ โรงครัวฆ่าหมูเหรอ
ไม่นะพะยะค่ะ อ๋อฝ่าบาทเจ้าอีกาบอกว่าเมื่อกี้มันเจอกับนางมารที่พวกมันส่งจดหมายวันละแปดครั้งผู้นั้นพะยะค่ะ
หืม
ข้าหนีมาไวขนาดนี้จอมมารน้อยน่าจะยังไม่รู้ว่าข้ามากระมัง
เยซีอู้ เจ้ามาได้ยังไง
ข้าซ่อนตัวมากับขบวนทหารน่ะ เทียนหรานไม่รู้เรื่องนี้นะเจ้าอย่าได้ไปโทษนาง ข้าก็แค่อยากจะมาดูเจ้าสักหน่อย ข้าได้ยินว่าเจ้าได้รับบาดเจ็บ แล้วข้าก็ไม่ได้รับจดหมายตอบกลับจากเจ้ามาหลายวันแล้ว ข้า ตะปู
เย่ซีอู้ เจ้าเน่าแล้วเหรอ กลิ่น
เย่ชิงอุย
เจ้าฟื้นแล้วเหรอ เมาค้างจากเมื่อคืน ปวดหัวหรือไม่
เมื่อคืนข้าเมาแล้วเลอะเลือนถึงได้ใจเร็วไปหน่อย เรื่องบางเรื่อง เจ้าอย่าคิดเป็นจริงได้ไหม
ข้าแยกได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
แบบนั้นดีที่สุด เย่ชิงอุย ข้า
ที่เจ้ามาหาข้าเพราะเรื่องยาแก้พิษกระมัง ระหว่างเจ้าและข้า พูดตรงไปตรงมาได้
ข้าจะอยู่นี่ต่อไปอีกไม่ได้ เอายาแก้พิษมาให้ข้าแล้วข้าจะไปจากเมืองหลวงด้วย
เพราะเหตุใดเป็นเพราะข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รู้เลยจริงๆว่า นี่นับว่าเป็นความโชคดี หรือโชคร้ายของข้ากันแน่
เย่ชิงอุย ระหว่างพวกเราไม่มีทางลงเอยกันได้ เจ้าจะให้ข้าขอร้องยังไงถึงจะมอบยาแก้พิษให้ข้า
ไม่มียาแก้พิษ
อะไรนะ
ฝ่าบาทบอกข้าว่าโอสถลับเม็ดนั้นที่พระองค์ทรงบีบให้เจ้ากินลงไป เป็นเพียงแค่ยาลูกกลอนบำรุงร่างกายเท่านั้น
ฐานไถจิ้น
เพราะอย่างนั้นเจ้าเป็นอิสระแล้ว
ฐานไถจิ้นบอกมอบยาแก้พิษให้เจ้า เจ้าก็ใช้เป็นข้ออ้างในการเกี่ยวพันเข้าไว้ ข้าจะจากไปไม่ได้อีกตลอดกาล ทำไมเจ้าถึงบอกความจริงข้า
เจ้าเป็นคนพูดคำไหนคำนั้น ข้าเองก็ได้ดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความสุข และไม่หวังว่าสวรรค์จะเมตตาข้ามากไปกว่านี้หรอก เพียนหราน ชาตินี้ข้าได้เจอกับเจ้านับว่าเป็นความโชคดีแล้ว
หากว่าข้าอยากจะอยู่เมืองหลวงต่อล่ะ
ไม่เป็นไร เจ้าอยากไปไหนก็ได้ทั้งนั้น หากว่าไม่อยากเห็นหน้าข้าแล้วก็ข้าจะยื่นหนังสือขอฝ่าบาทไปจากเมืองหลวงเอง
เย่ชิงอี นี่เจ้าโง่จริงๆหรือแสร้งโง่กันแน่ ช่างเถอะ ครั้นจะอธิบายกับเจ้าให้มากความ ยังไงตอนนี้ตัวข้าก็เป็นอิสระแล้ว อยากไปไหนก็ได้ทั้งนั้น ตอนนี้ข้าคิดอยากอยู่เมืองหลวงต่อ
เพียนหราน ดังนั้น พวกเราก็จะได้เจอกันอีกต่อไป ใช่หรือไม่
ถือว่าอย่างนั้นก่อนแล้วกัน ต้องดูที่การแสดงออกของเจ้า
ซีซาร์เลยเชียวสงสัยมีเรื่องแน่ๆ ต้องถามสักหน่อยแล้วว่าเออสีอู้เอ๋ย พวกเจ้าสองคนดีกันแล้วใช่ไหมฮะ
ดีกันไม่ดีกันอะไรล่ะ ระหว่างสามีภรรยาจะไปโกรธกันข้ามคืนได้ยังไง
เด็กน้อย มีเรื่องอะไรเจ้าต้องบอกพ่อนะ อย่าเก็บไว้ในใจจนตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่มีซะหน่อย
จะไม่มีได้ยังไง ฐานไทยจิ้นสูงส่งไปถึงกษัตริย์เจ้าแคว้นสกุลเย่พวกเราก็ตกต่ำเสื่อมถอย เจ้าอยู่ต่อหน้าเขาก็ยากจะหลีกเลี่ยงกล้ำกลืนฝืนทนยอมลง